ดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปของชาวธาตุลม เป็นคลิปแรนดอม ช่วงนี้ความรักธาตุลมเป็นอย่างไรนะคะ ธาตุลมมีราศีตุล ราศีกุม แล้วก็ราศีเมถุน วันที่นะคะ ทุกคนทุกท่านแม่หมอพิมพ์ใต้คลิปนี้ให้ดูแล้วเนาะ นะคะ ดวงที่วางอยู่ตรงนี้มันไม่ใช่ดวงคุณโดยตรงนะ ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นแง่คิดนะคะไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยนะ มารับชมรับฟังกันเลย ใบแรกของคุณก่อนนะคะ เป็นคิงถ้วย6ถ้วยแม่หมออ่านตามหน้าไพ่นะคะ6เหรียญ9เหรียญ นะ The Temperance นะ6ดาบ The Sun นะ5 1ถ้วยไพ่ The World ตกออกมานะคะ ร่วงออกมานะคะ The Moon The Star นะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็8เหรียญนะคะ ขออีกหนึ่งใบ ธาตุลมนะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นจัติก มาดูก่อนนะคะ ธาตุลมคุณดิวคุณคุยกับใครบ้างนะ ที่แม่หมอเห็นมีคิงถ้วย มี1ถ้วย พวกนี้ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ The Moon ก็ชาวมีนลัคนามีน ตุลลัคนาตุลธนูลัคนาธนูนะที่ขึ้นมา กุมลัคนากุม The Sun คนเกิดวันอาทิตย์นะ ถ้าธาตุอะไรที่หมออ่านแล้วหมอจะไม่อ่านเพิ่มนะคะ มีคนเกิดวันเสาร์ด้วยนะ The World นะคะ มาดูความรักที่ผ่านมากันนิดนึง ความรักนี้แน่นอนล่ะ มันเป็นความรักที่รู้สึกว่าเราไม่เท่าเทียมกันเนาะ มันจะมีคนหนึ่งที่เป็นฝ่ายให้ในความหมายแม่หมอไม่ได้แปลว่าต้องให้ทรัพย์อย่างเดียวนะคะ ซื้อของให้เสื้อผ้าหน้าผม แต่บางคนก็ใช่อย่างนั้นจริงๆ support หรือแม้แต่การที่เรามีปัญหากันคุณจะโทรไปง้อก่อนขอโทษก่อน ที่ take action ก่อนเสมอนะคะ มันมีความรักที่รู้สึกว่าไม่เท่าเทียมในความสัมพันธ์นี้ กรณีบางคนเป็นความรักที่คุณเคยเจอไหม คุณเป็นอย่างนี้ไหม เดี๋ยวเขาก็หายไปผุบผุบโผล่เหมือนนินจาเลยนะคะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป แต่ความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนเห็นไหมคะ The Moon เนี่ยมันไม่มีความชัดเจน นะคะ คุณมีความรักคุณก็ไม่ต้องการอยู่กับที่ ต้องการความรักที่เติบโต เจริญรุ่งเรืองและงอกงาม ใครบ้างที่คุยกับใคร แต่3-6 เดือนหมอก็เข้าใจนะคะ แต่ต้องมันเป็นก็ต้องเป็น step อยู่แล้วล่ะ แต่ถ้ามันเป็นปี 2 ปีแล้วนะ คุณลองดูบางท่านอาจจะเป็น 3 ปีด้วยซ้ำ นะคะ หรือมากกว่านั้นก็ตาม คุณกำลังคิดว่าความรักนี้คุณต้องการความรักที่เป็นการเริ่มต้นใหม่ แต่ถ้าคนเดิมไม่ได้ปรับเปลี่ยนให้สถานะให้ค่ากับเรา คุณก็อยากเริ่มต้นใหม่ อย่างน้อยนะคะ ถ้าไม่มีใครเข้ามาเราก็รักตัวเอง ดีกว่ามาจมปลักวันนี้คุณอาจจะคิดอย่างนี้มาดูนะคะ ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างความรักความสัมพันธ์ของธาตุลม นะคะใบแรกคือ Knight ถือถ้วยนะ2เหรียญ Queen ดาบ นะคะ Queen ดาบในธาตุลมตุลกุมเมถุนเนาะ เด็กถือดาบ นะคะ Chariot กรกฎลัคนากรกฎนะคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ The Sun 10 ดาบ4เหรียญ6ไม้เท้า ความรักธาตุลมที่ผ่านมาบางท่านเป็นครอบครัวกันแล้วเป็นสถานะแฟนหรือครอบครัวหรืออย่างน้อยคุณก็ต้องการความรักความมั่นคง นะคะคบกันแล้วไม่ใช่ วนไปวนกลับเป็นเลข8อยู่เช่นนี้ไม่มีสถานะเห็นไหมคะคุณต้องการการชนะ ไม่ได้แปลว่าชนะความหมายของหมอมินคือเอาชนะค้าคานกันด้วยคำพูดคำว่าชนะมันมีเป้าหมายนะเช่น เราทำงานอย่าบอกนะว่าเราอยากย่ำตอกอยู่กับที่เราก็อยากเลื่อนเงินเดือนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถ้าไม่ได้มีขั้นตำแหน่งให้ก็คือเลื่อนเงินเดือนก็คือทุกคนต้องการ วันที่ดีอนาคตที่งดงาม คุณต้องการแบบนั้นละแต่ความสัมพันธ์มันบางคนเขาเหมือนเขากักความสัมพันธ์ไว้เดี๋ยวเราหายไปเดี๋ยวเขาหายไปเดี๋ยวเขาก็กลับมาเราก็ใจอ่อน บางท่านเป็น10ดาบเนี่ยโดนแทงข้างหลังค่ะเหนื่อยมากบอบช้ำมาเยอะธาตุลม นะคะตรงนี้บางคนก็เป็นสภาวะที่อยู่ไกล นะเป็นครอบครัวอยู่แล้วหรือความรักของคุณที่ผ่านมา อาจจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานการเงินที่ห่างไกลแล้วก็มีคนมาแทรกมาซ้อนในความสัมพันธ์คุณ นะคะ มีคนที่ตัดความสัมพันธ์นี้ไปนะถ้าไม่ชัดเจนหรือความรักของคุณมันหมายถึงว่า บางท่านเป็นกรณีที่ขัดแย้งกันเลยค่ะ คุยไม่รู้เรื่องเอาแต่ใจไม่ว่าอายุแค่ไหนก็ตามมันเหนื่อยมันเป็นสภาวะที่ขัดแย้ง หรือบางคนต้องการความก้าวหน้าแล้วและอะไรที่มองไปข้างหน้านะมีโอกาสที่จะตัดความสัมพันธ์ไปหรือความห่างไกลมันทำให้เรารู้สึกว่า มันไม่เติมเต็มก็ได้นะ มาดูปัจจุบันดีกว่าค่ะ หนึ่งนะคะแม่หมอว่าคุณอาจจะได้เจอพ่อม่ายแม่ม่ายบางท่านนะ บางคนก็โสดมานานนะเห็นไหมคะโสดมานานแต่เจอใครสักคนที่รู้สึกดีรู้สึกถูกชะตา บางคู่นะหกถ้วย คุณอาจจะเจอความรักในสมัยเด็กนะคะคำว่าคนคุ้นเคยคนหน้าเก่าๆไม่ได้แปลว่า คนที่เพิ่งจบเราไปก็ได้นะ ช่วง 2-3 ปีคุณอาจจะคุยดีลกับใครมามากกว่า2หรือ3คนดูไหมคะแล้วก็หายไปจบกันไป อาจจะเป็นคนเดิมหน้าเดิมมากลับมาวนเวียนใหม่ หรือบางท่านเป็นเพื่อนเก่าสมัยเรียนประถมมัธยมใครก็ตามที่เคยดีลหายไปมีโอกาสนะคะกลับเข้ามา ดีลใหม่ก็ได้ หรือช่วงนี้คุณอาจจะคุยกับคนที่อายุน้อยนะคนคนนี้หรือคิงถือถ้วยเนี่ยเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะมีคนอายุน้อยนะคะเข้ามา บางคนก็ไม่ใช่อายุน้อยนะวัยกลางคนกับคุณ นะคะไพ่พวกนี้แม่หมอก็จะอ่านทุกใบที่ออกมาธาตุลมนะคะน่าจะมีความรักที่แตกต่างก็จะอ่านทุกใบแล้วกันคิงหรือถ้วยเท่าอายุเท่ากับคุณหรือมากกว่านิดนึง นะคะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะตรงนี้ค่ะหนึ่งถ้วยมีการเริ่มต้นใหม่บางคนเป็นความรัก ของคนไกลเด็กนักเรียนนอกเด็กนักเรียนอินเตอร์ The World คือความห่างไกลนา Star กุมลัคนากุมคนคนนี้เป็นคนโดดเด่นมีชื่อเสียงคุณรู้สึกดีต่อกันนะแต่มันค่อนข้างคุณรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ค่อยชัดเจน ทำไมเรารู้สึกดีต่อกันนะคะ มันเป็นเหมือนความรักเขานะแต่เขาก็ไม่ให้สถานะก็ได้นะ เหมือนนะคะคุณก็คุยกับเขาบ่อยๆ แต่ทำมันไม่มีสถานะก็ได้ นะมาดูกันนะคะ มาดูเพิ่ม <coughs> 2ถ้วยนะ1ดาบนะคะแต่รอนิดนึงแม่หมอว่าเขาอาจจะมีความชัดเจนในบางสิ่งบางอย่างก็ได้ เพราะตัวเขาอาจจะไปมุ่งเน้นเรื่องเงินเรื่องงานหน้าที่ประสบความสำเร็จอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็ได้ แต่ความรักคุณอาจจะเสมอต้นเสมอปลายกับบางท่าน แต่ถ้าความรักไหนไม่ชัดเจน วนๆเวียนๆแม่หมอว่าคุณอยากจะตัดไปละ อยากจะไปเริ่มต้นใหม่กับชีวิตตัวเอง คุณจะให้ความยุติธรรมกับความรักที่ผ่านมานะคะว่าเขาให้ค่าเราไหมเขาชัดเจนไหม ให้ความคือคนเรามันต้องได้ความรัก นะที่พอๆกันถูกไหมคะตรงนี้เด็กถือดาบมีคนส่องคุณด้วยนะ6ถ้วยนะคะ The Death คนคนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือจบอะไรกับใครมาได้ด้วยนะ วิว คนเกิดวันพฤหัสควีนเหรียญ10ไม้เท้า9ดาบ นะคะ5ถ้วย ควีนดาบ ควีนถือไม้เท้า มาดูกันบ้างค่ะทำไมไพ่ออกมานี้ ถ้าท่านใดไปเจอใครช่วงนี้แม่หมอว่าเขาอาจจะมีภารกิจเยอะเป็นเจ้าของกิจการ นะหรือไม่ถ้าเป็นลูกน้องก็คือหน้าที่การงานโตความรับผิดชอบเลยเยอะ นะหรือเขากำลังทำอะไรใหม่ๆงานเยอะนะคะ ตรงนี้นะภารกิจเยอะก็เลยรู้สึกว่าแล้วอีกอย่างเป็นคนกลัวความรัก อาจจะเคยพังเคยเสียใจมา หรือ10ถ้วยขึ้นอาจจะเคยมีครอบครัวมาก่อน เวลามีความรักมันเลยต้องการเวลานะคะแต่คำพูดของหมอคือหมออ่านตามไพ่แต่คุณก็ต้องรู้นะคะว่าคุณคบกับใครแล้วอุ้ยตั้ง3ปีแล้ว4ปี มันจริงอย่างที่ไพ่หมอไหมต้องการเวลางานเยอะมันก็เกินไปถูกไหมคะอันนี้ อ่านไพ่เนี่ยมันเป็นดวงโดยรวมแม่หมอเลยอ่านไม่ได้ละเอียดเหมือนไปดูส่วนตัว นะคุณก็ต้องดูของคุณด้วยว่า งานเขาเยอะเข้ามากจริงๆแต่มันไม่ใช่ ตั้ง3ปีแล้วไม่ชัดเจนคุณก็ต้องดูนะคะว่าเอ้ยมันจริงหรือเปล่าหรือเขาไม่ได้คิดถึงอนาคตร่วมกับเรานะคบกับเราไปวันๆคุณก็ต้องชัดเจนกับตัวเองแล้วว่าคุณต้องการอะไรถูกไหม อันนี้มันเป็นดวงโดยรวมนะคุณอาจจะเจอคนที่สายงานเยอะงานทำแต่งานคุณดูนะอาจจะเป็นความไกลได้ด้วยหรือทำงาน มองอนาคตข้างหน้านะคะและอีกอย่างคนคนนี้ค่อนข้างกลัวกับความรักหรือเคยเจ็บเคยพังมา เลยรู้สึกว่าต้องการความชัดเจน คุย นะคุยทุกวันแต่ ขอดูอนาคตนิดนึงนะไม่รีบร้อนก็ได้คุณอาจจะเจอสถานะนี้แต่ว่าคุณกับเขาก็ชอบกันนะเห็นไหมสองถ้วยตกหลุมรักซึ่งกันและกัน นะคะเป็นความรักที่แตกต่างกันด้วยเจอทางไหนละสายงานได้ด้วยนะคะทางออนไลน์ทางสื่อโซเชียลที่คุณอาจจะที่คุณดีลกันเรื่องงานเรื่องอะไรเพื่อนแนะนำให้ก็มีส่วนหรือคุณไปเริ่มต้นคอร์สอะไรใหม่ๆมีโอกาสเจอนะคะ มาดูคนเก่า เขาเป็นอย่างไรแม่หมอไม่รู้ทำไมไพ่ขึ้นมาแบบเนี้ย คนคนนี้จะรู้สึกผิดและเสียใจอะไรบางอย่างคุณเป็นครอบครัวกันมาก่อนตอนนี้เขาเครียดมาก นะคะถ้าคุณเคยคุยกับใครแล้วหายไปหรือมีโอกาสที่คุณเป็นครอบครัวกันมาก่อนนะคะหมอฟิกไปที่คุณกับเขา เคยอยู่กันอบอุ่นหรือคบกับเขาแล้วคุณเติมเต็มทุกอย่างแม่หมอว่าเขาเครียดอะไรบางอย่างเขาอาจจะไปเริ่มต้นดีลเรื่องต้นอะไรหรือที่ผ่านมาไม่ใส่ใจคุณ มีคนอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกนะคะ ตรงนี้นะ นะคะโชคชะตา คู่บุญ คู่ หมอพูดผิดนะคะบุญทำกรรมแต่งคู่แล้วไม่แคล้วกันใช่แล้วก็ไม่แคล้วกันถ้าไม่ใช่ต้องปล่อยไปนะคะทุกคนทุกท่านนะคะ แม่หมอขอเกริ่นนิดนึงนะ ถ้าดูดวงส่วนตัวบางคนบอกอยากดูดวงกับหมอมินจังนะคะหมอมินมีคิวให้ไหมคะ ตรงนี้นะคะ คุณคอมเมนต์ใต้คลิปนะมันไม่มีประโยชน์หรอกค่ะถ้าคุณจะดูดวงจริง ทักไลน์เข้ามานะคะ ทักไลน์เข้ามาแล้วคุณต้องอ่านรายละเอียดนิดนึงนะคะตรงใต้คลิปคุณต้องพร้อมรอคิวได้หมอมินก็เหมือนหมอดูท่านอื่นนะคะต้องไปทำอะไรมากมายเยอะแยะ ดูดวงส่วนตัวนี้นะคะก็จะมีแอดมินคอยตอบคือแฟนหมอมินแต่ถ้าแฟนไม่ว่างแอดมินไม่ว่างถ้าหมอตอบช้าหมอขออภัยด้วยนะคะหมอก็จะบอกว่า ถ้าคุณทักมาวันนี้ก็จะมีคิวให้คุณเลือกพรุ่งนี้มะรืน ตั้งแต่ 15 นาฬิกาหมอรับดูดวง 15 นาฬิกาถึง 3 ทุ่มนะคะตรงนี้นะ คุณต้องแอดไลน์เข้ามาเพื่ออะไร เพื่อจะได้รู้ว่านะคะมันจะได้ไม่ตรงกับคิวท่านอื่น แล้วหมอก็จะให้คุณเลือกคิว ว่าคุณสะดวกคิวไหนคุณต้องโอนจองถึงได้คิว แต่ถ้าพรุ่งนี้มะรืนคุณไม่สะดวกคุณบอกว่าอาจจะ 4-5 วันได้ไหมหมอ นะคะหมอก็จะนะคะ list คิวว่างให้คุณคุณต้องโอนจองเหมือนกันถึงได้คิวแต่ถ้าคุณมารออีกว่าหมอเคยบอกว่าอีก 4-5 วันค่อยทักใหม่คิวมัน rerun ไปเรื่อยๆนะคะพอถึงใกล้วันคนก็ต้องโอนจอง ตรงนั้นนะคะมันถึงได้ประโยชน์นะ ทักเข้ามาก็สนใจดูดวงค่ะสนใจดูดวงครับ มันก็จะมีรายละเอียดให้คุณอ่านแล้วก็จะพิมพ์วันที่ให้คุณเลือกเวลาให้คุณเลือกนะคะ มาดูกันนะคะ มาดูนะคะ เขาคิดยังไงและรู้สึกไงคุณบ้างนะคะธาตุลม10 เหรียญ6ถ้วยไพ่มันขึ้นแบบนี้นะคะแม่หมออ่านตามไพ่นะ มีคนเดิมๆที่เคยอยู่เป็นครอบครัวกับคุณหรือเขาคิดว่าคุณที่ผ่านมา support เขาดูแลใจใส่เติมเต็มให้เขามีคนอยากวนกลับมาด้วยนะ Emperor อย่างนี้ราศีเมษลัคนาเมษเป็นคนไกลคนต่างชาติ The Magician คนเกิดวันพุธแม่หมอว่ามีคนอยากกลับเข้ามานะคะขอโอกาสคุณใหม่แม่หมอว่าเขาก็อยากให้คุณรับไว้อันนี้แม่หมอถอดใจนะ ตรงนี้หมายถึงนะคะมันคงไม่ตรงกับทุกคนนะ อยากให้คุณรับไว้และอยากเริ่มต้นใหม่อยากกลับเข้ามาเป็นครอบครัวอยากกลับเข้ามาเพื่ออบอุ่นอีกครั้งหนึ่ง นะคะอยากมาเคลียร์ใจอยากกลับมาชัดเจนเพราะคุณเป็นอะไร The Sun ให้ความสุขเขาให้แสงสว่างเขาดูแลเขาดี นะคะแต่ถ้าเป็นความรักครั้งใหม่แม่มองว่าคุณเขามีโอกาสที่อยากคิดนะคะเขาคิดว่าอยากจะเดินทางมาเจอคุณเป็นความรักที่อายุแตกต่างกันก็ได้นะอยากเดินทางมาเจอ นะคะเขารู้สึกว่าคุณมีความอบอุ่นคือความรัก นะที่ใส่ใจ พวกนี้นะคะ The World เป็นความรักที่เข้าใจแต่คนนี้เขาคิดแบบนี้นะคะว่า เขาต้องการการเติบโต ก้าวทีละบันไดแต่มั่นคง คำพูดแม่หมอพูดตรงนี้คุณลูกทุกท่านธาตุลมก็น่าจะเข้าใจไม่มีอะไรที่ก้าวกระโดดเช่น3เดือน6เดือนนะคะแล้วเปเงินเปทองพาหาพ่อแม่แต่งงาน มันก็กระไรอยู่นะคะตรงนี้ดูให้ดีนะแต่ไม่ได้แปลว่า3ปียังไม่ชัดเจนคุณก็ต้องพิจารณาใหม่แล้วนะคะ นะแม่หมออ่านตามไพ่ว่าคนคนนี้อยากเข้ามาอยากพูดอยากคุยอยากศึกษาคุณเพราะเขาอาจจะเคยเจ็บเสียใจมาหรือเป็นคนที่มีภาระหน้าที่เยอะก็ได้ และคนเดิมๆก็อยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณด้วยนะ ข้อความมาดูนะคะว่าเขาอยากบอกอะไรคุณคนคบคนคุยหรือคนมีประเด็น นะ หรืออาจจะเป็นฝั่งคุณก็ได้นะคะอยากบอกเขา <laughs> มีคนเป็นห่วงคุณหรือเปล่าเนี่ย เป็นห่วงอยู่ห่างๆเราจบกันแล้วใช่ไหมเขาถามนะคะมีคนเดิมๆอยากกลับเข้ามานะ บางท่านขัดแย้งทะเลาะกันหรือเปล่าคะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องไหมช่วงนี้ นะคะ มีคนถามว่าเริ่มต้นใหม่ได้ไหม นี่อาจจะเป็นคนเดิมคนที่เคยห่างเหินก็ได้นะ คนห่างไปบางคนก็แค่คนคบคนดีลแล้วหายไปบางคนก็อาจจะเป็นสถานะแฟนหรือครอบครัวแล้วก็คือเหมือนเริ่มต้นใหม่ได้ไหมนะคะตรงนี้ นะคะ เขาเครียดมากไพ่ใต้สำรับคิดมากเฮ้ยตรงกับไพ่หมอเลยตะกี้ มีคนถามว่า เราจบกันไปแล้วใช่ไหมนะเอามาดูนะคะเขาอยากบอกอะไรคุณ คิงถือถ้วยมีคนที่ชอบคุณนะ มีคนที่ถือคุณไว้มีคนที่อยากกลับมาแล้วไปต่อกับคุณหรือความรักครั้งนี้ถ้าเป็นคนใหม่ๆเห็นไหมคะที่แม่หมอบอก กวาดต้อนทีละเหรียญต้นไม้ก็เจริญเติบโตและงอกงามรดน้ำพรวนดินคุยทุกวัน นะคุยกันทุกวัน นะคะแต่ว่าต้องการก้าวหน้าต้องการเติบโตนะคะมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคุณดูดีๆนะว่าคนคบคนคุยเนี่ย คุณคุยมา กี่เดือนกี่ปีแล้วเขาไม่เคยชัดเจนคุยไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็ไม่โอเคนะคะ แม่หมอว่ามีคนส่องคุณนะ มีคนหน้าเดิมๆอยากวนกลับมาจริงด้วยนะคะ เด็กถือถ้วยคนอายุน้อยความรักครั้งนี้คนคนหนึ่งต้องการความรักที่เจริญเติบโตไปกับคุณมีเป้าหมายเดียวกันแต่ต้องใช้เวลานิดนึง นะคะศึกษากันไปดูใจ แต่คนเก่าๆอยากกลับมาเพื่อเอาชนะใจคุณดูแลใส่ใจมากกว่าเดิม นะคะมีคนเก่ากลับมาด้วยนะบางท่านบางคนเจอความรักอายุน้อยนะช่วงนี้ด้วย มาดู action กันบ้างความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร ถ้าธาตุลมบอกว่าถ้าไม่ชัดเจนฉันจะไปต่อแล้วนะไม่รอแล้วนะใบแรกของคุณเลย คุณต้องการการเริ่มต้นใหม่มีคนมาง้อจริงด้วยนะมีคนมาขอโอกาสคนที่หยิ่งคนที่มีอีโก้เนี่ยแหละค่ะ คนที่เคยมีปัญหาไม่เข้าใจขัดแย้งกันไปได้ด้วยนะ ช่วงนี้นะคะ ควีนเหรียญ Strength The Empress Emperor The Death นะคะ หนึ่งนะคะ แม่หมอบอกกันนะว่า <coughs> 10ถ้วย มีคนที่อยากกลับมาเข้ามาแล้วมาเติมเต็ม ไม่มีใคร เขารู้ว่าไม่มีใครเติมเต็มและอบอุ่นเท่าคุณอีกแล้ว คนที่อยู่เป็นแฟนเป็นครอบครัวหรือคุณเคยเติมเต็มให้เขา มีคนมาง้อคุณขอโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ เขาจะเอาชัยชนะเอาใจดูแลใส่ใจคุณมากกว่าเดิม ไพ่หมอออกมาแบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ แต่ถ้ากลับมาอีเลาะปอแปะเหมือนเดิม นะคะ แสดงว่าคุณต้องดูให้ดีนะคะ แล้วถามว่าอันนี้คนเดิมนะคะ ถ้าคนโสดล่ะ หรือคนที่เข้ามาแม่หมอบอกเลยคุณมีคนคุยอยู่นะบางท่าน อาจจะเป็นคนที่อายุแตกต่างคุณ อาจจะเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆบางคนก็เจอวัยใกล้เคียงกันแต่ความรักนี้คุณต้องการการชัดเจนนะคะควีนดาบต้องการการเคลียร์ คุณต้องการการเติบโต นะคะ ตรงนี้ถ้าไม่ชัดเจนถ้าไม่เติบโตคุณอาจจะตัดไปได้นะไพ่พวกนี้นะ คุณดูนะคะ ตรงนี้นะ ความรักช่วงนี้แม่หมอว่าจะมีโสดมีคนเข้ามา อาจจะเป็นคนที่อายุแตกต่างกับคุณ นะคะ ตรงนี้หรือคนที่มีภาระหน้าที่เยอะ หรือคนที่เคยพังมาก่อน เลยรู้สึกว่ากลัวกับความรัก นะคะ <coughs> และบางคนก็จะวนกลับมาได้ด้วยสำหรับบางท่านนะ ไพ่สรุปสุดท้ายและแนะนำนะไพ่จะแนะนำยังไง สองถ้วยขึ้นใบแรกเลย The Magician ช่วงนี้แม่หมอว่าชาวธาตุลมเนี่ย เข้าถึงจิตวิญญาณผู้อื่น เป็นคนมีเซนส์ชอบปฏิบัติชอบไหว้พระสวดมนต์ เซนส์ของคุณจะเป็นแสงสว่างนำทางให้คุณว่าใครคือใช่ ถ้าไม่ใช่คุณจะตัดนะคะ ไม่อยาก toxic อีกแล้วนะคะ แม่หมอว่าคุณจะได้เจอความรัก นะความรักที่เห็นไหมคะ8เหรียญคือ8เหรียญเนี่ยความสภาวะความรักนี้มันค่อนข้างค่อยเป็นค่อยไปมากกว่าหมออ่านตามไพ่ถ้าใครรีบร้อน แปลว่าคุณรีบเขาไม่รีบนะคะ มันจะเป็นสภาวะที่แตกต่างกันถ้าอย่างนั้น แสดงว่าทัศนคติเริ่มต่าง คำว่าค่อยเป็นค่อยไปแต่มีเป้าหมายอะค่ะอย่าลืมนะเขาตอกเหรียญนะเสมอต้นเสมอปลายมีเป้าหมายเหมือนคนเนี่ยที่เก็บเงินเก็บทรัพย์เนี่ยแต่ถ้าเรื่องเงินแม่หมอบอกเลยว่าธาตุลมช่วงนี้เก็บเงินเก็บทรัพย์มีเป้าหมายการเงินการทองจะเพิ่มพูนขึ้น มีโอกาสมีโชคลาภด้วย หรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับการเงิน แต่ถ้าเป็นความรักแม่หมอบอกเลยว่าคุณจะได้เจอใครสักคนที่ support เราทางด้านการเงินและจิตใจ เป็นความรักที่มองอนาคตร่วมกัน นะคะ มากับรักมากับ sense มากับเงินทองนะช่วงนี้ บางท่านมีคนเดิมๆวนกลับมาด้วย ทีนี้ขึ้นอยู่กับคุณนะว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ แต่คนคนนี้กลับมาอาจจะต้องการความรักที่อบอุ่นและเติบโตเหมือนที่คุณเคยทำให้เขา แม่หมอว่าเขาอาจจะผิดพลาดอะไรบางอย่างก็ได้ นะคะ ขอบคุณมากมายธาตุลมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดที่หมอมิณทำคลิป ถ้าดูดวงส่วนตัวหมอพูดไปหมดแล้วนะคะสำหรับบางท่านหมอขออภัยด้วยบางช่วงที่พูดแบบนี้ แต่แม่หมอก็คืออยากเคลียร์สำหรับบางคนที่เขาอยากดูดวงนะสวัสดีค่ะ